ถ้าใครเคยติดตามผมเคยบอกไปแล้วว่าเขามีโอกาสทำประตูด้วยนะ เพราะว่าด้วยด้วยตำแหน่งเขาแล้วก็ด้วย character เขาว่าเขาเป็นคนเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันเป็นพื้นที่สำคัญแล้วเขากล้าที่จะวิ่งกล้าที่จะจะเติมอะไรเงี้ยผมว่า character เนี้ยมันไม่ค่อยมีในผู้เล่นไทยที่ที่เล่นในช่วงหลัง แล้วก็ขึ้นมาก็ไม่อยากบอกอะไรมากครับ แค่จะบอกว่าพยายามเล่นให้เป็นตัวเองต่อไป แล้วก็ไอ้ไอ้ลูกยากๆต่างๆ ผมว่ามันมาจากความที่กล้าเล่นอยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าโค้ชจะมองเห็นในแบบไหน เพราะว่าตอนนี้เรากำลังดูอยู่เนี่ยว่าผู้เล่นไทยเกมรุกมันเล่นไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นตัวเองสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนมันถูกจำกัดอะไรบางอย่างไว้นะครับเพราะฉะนั้นการมีเสกสรรเนี่ยการเข้าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันชัดเจนว่าเขาไม่ใช่ตัว false nine อ่ะคือเขาเข้าไปในจุดที่เขารู้ว่าเฮ้ยมันมันควรจะต้องไปอยู่ อันเนี้ยผมว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้เล่นไทยหลายๆคนที่เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะแล้วก็ความความกระหายในการที่ไปช่วยรุ่นพี่ไล่บอลมันมีหลายจังหวะที่เขาลงไปเขาอาจจะมีเวลาในการลงสนามไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าผมว่าเขาแย่งบอลลงไปช่วยเกมรับตัดบอลกลับมาแล้วก็เล่นกับพี่ๆได้บางจังหวะที่พลาดบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติก็เอาเป็นว่าถือว่าเขาก้าวข้ามได้แบบเต็มๆนะในมุมผมเพราะว่านี่เป็นประตูสำคัญผมเชื่อว่า หนึ่งศูนย์ มันคือมันคือลูกที่คลายความกดดันส่วนลูกสองมันเป็นเป็นกำไรเป็นความสามารถของชนาธิปอยู่แล้วก็ยังมองว่าเรายังเล่นได้ดีกว่านี้นะครับแต่เพียงแค่ว่าด้วยความไหลลื่นของผู้เล่นมันก็เป็นหน้าที่ที่อิชิก็ต้องไปปรับแล้วก็แก้ไขโดยรวมเสกสรรมีประโยชน์แล้วก็ดีพอที่ผมคิดว่าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงยังได้นะในในเกมต่อไปหรือแม้แต่ว่าจะเอาเข้าไปเล่นเป็น false nine แทนเบนจามินเดวิสถ้าเกิดจะเล่นระบบเดิมนะผมก็ยังรู้สึกว่ายังมีความไหลลื่นมากกว่าในเรื่องของการเคลื่อนที่เพราะว่าเขาอาจจะไม่ใช่นักบอลที่ที่เลี้ยงกินตัวคล่องเหมือนพวกเบนจามินเดวิสหรือชนาธิปแต่ว่าเขาขยันในการที่จะขยับหาช่องแล้วเขาก็เคลื่อนที่ใน timing ที่ดีก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับขอให้ มีส่วนช่วยทีมชาติไทยนะครับทำให้มันเกมมันไหลลื่นมากกว่านี้แล้วก็เก็บสามคะแนนในการเจอไต้หวันในเกมนัดต่อไปวันอังคารที่สิบสี่ตุลาคมนะครับ